สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ วันนี้นะครับก็เริ่มต้นกัน ออเดอร์ที่สามตอนนี้นะครับ
เก้าโมงเก้านาที
หมดไปแล้วสองออเดอร์นะครับ
แปดสิบหก
ยอด
แปดสิบหกบาท
แปดสิบกว่าบาทนะครับ ตอนนี้เก้าโมงเก้านาทีแล้วนะครับ
บ้าบอ เครดิตมีพันหักไปแล้วสามร้อยนะครับผม หืม
มาครับมา speed ภาพกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลากดงานตัวที่สาม นานพอสมควรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้งานนะครับผม ย้ายนะครับ ย้ายเปลี่ยนที่นะครับ ไปหาที่กดใหม่นะครับ ตรงนี้เอ่อ ซอยงามวงศ์วานสิบเก้า งานค่อนข้างที่จะ น้อยแล้วก็ห่าง ไกลจาก ร้านค้านะครับ ตัดมาปุ๊บนะครับ ไม่ได้นะครับผม หืม เราก็ถือกันเลยทีเดียวนะครับ งานที่สองก็ไม่ได้ครับ เรียบร้อยไปครับ งานที่สามนะครับ โอ้โห พามพามหวยออกเรียบร้อยครับ มากี่กากาแฟสดนะครับผม อือหือ งานงอกนะครับ งานนี้นะครับ รอกาแฟไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับผม คนละ สี่สิบห้า นาทีนะครับ rider ไลแมนเป็น สิบ ชีวิตนะครับ ไม่รวม Grab ที่มากันเรื่อยๆด้วยนะครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ ไปมอบครับผมไป เสร็จจากมังกีกานะครับ หนีจากโซนงามวงวานมาเลยนะครับ สิบโมงกว่าจะ สิบเอ็ดโมงนะครับ มากันที่ ถนนติวานนท์เลยนะครับ
โอ้ย
อยู่ถนนติวานนท์นะครับ หน้าปากซอยสามัคคีก็ไม่ไกลจากร้าน แมคโดนัลล์สาขานิชดาธานีสักเท่าไหร่นะครับประมาณหนึ่งจุดสี่
มันเด้งมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
กิโลเมตรนะครับ
โอ้
ส่ง
โห โอ้โห
ส่งนู่นเลยครับ โรงพยาบาล World Mechanical หรือว่าตึกใกล้ๆกับตึกจัสมินนะครับ ไปครับ ไปรับอาหารครับผม
แม็กสามัคคี
ถูกต้องนะครับ แม็กสามัคคีครับ
น่าจะไปส่งกันที่ตึกจัสมินนะครับ ไม่ทันได้มองด้วย
ไหลมานะครับตอนนี้มาอยู่ที่ ถนนสงประภานะครับดอนเมืองนะครับผม ไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้งานนะครับตอนนี้นะครับ
เรียบร้อย ครัวลั่นทุ่งกะเพราคั่วพริกแห้ง เดอะคอนเน็กสิบสี่โอ้โห อยู่บนคอนโดอีกแล้วนะครับผม ส่งใกล้ๆนะ โอเคครับ
โอเคครับหลังจาก ส่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับมาแล้วครับมา มารอกันตรงนี้แหละครับเอา เด็กๆนะครับกำลังยืนเล่นเกมอยู่นะครับ ป้าบเขาให้ไปดูเด็กๆครับ เล่นเกมนะครับไม่ได้มองงานนะครับ ไปแล้วหนึ่งงานนะ ตอนนี้ปลายทางอยู่ที่ดอนเมืองอยู่นะครับ งานที่สองก็ก็ไม่ได้นะครับผม งานที่สามนะครับเรียบร้อยนะครับมาเลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ประชาอุทิศนะครับ เส้น
โอเคเรียบร้อย
ซอย เชิดวุฒกาศนะครับ
ไปต่อนะครับท่านผู้ชม
ไปรับเลยนะครับ หลังจากงานเขตดอนเมืองหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตีเปล่ากลับมาหลังเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยนะครับ
เรียบร้อยไปนะจ๊ะ หกสิบสองบาท
บายบายอย่างนี้นะครับ
เอ็กซ์คลูซีฟวัดกู้โห บ้าบอที่สุด
งานนี้นะครับงานแปลกๆนะครับก็ให้ดูราคาก่อนนะครับ ค่าส่ง หกสิบบาท แล้วก็ ค่าอาหารของลูกค้าอีกหกสิบบาทนะครับ
โอ้ โทรก่อนนะครับ ค่าอาหาร เท่าค่าส่งเลยนะครับผม อะไรของลูกค้าเนี่ย สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ อืม คุณลูกค้าสั่งอาหารร้านอันที่แอนนะครับ ให้ไปจัดส่งที่ เอ่อ หมู่บ้าน Executive ซอยวัดกู้ เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ด ซอยเจ็ดนะครับผม
จะพูดเร็วไปไหนเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวไงผมถึงแล้วจะขอกู้ภัยทีนะครับ
ครับสวัสดีครับลูกค้าฟังทำไมวะ <laughs> อย่าลืม confirm ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าดูราคาอาหารกับค่าส่งแล้วมันอาจจะไม่ balance กันนะครับ ตีเปล่าจากวัดกู้ก็กลับมานี่อีกนะครับเพราะว่าตรงนั้นไม่ค่อยมีงานนะผมมาเอางานมา แถวๆหลังห้างครับช่วงบ่ายๆประมาณนี้นะครับ
โอ้ห้าสิบบาทเลยไปส่งไหนเนี่ย
คามูทีครับผมร้านนี้ขจรเนติยุทธนะครับ ข้างๆเอ่อ เทศบาลปากเกร็ดนะครับ ซอยนั่นเอง
ไปส่งปากเกร็ด เรียบร้อย
งานนี้นะครับก็ เป็นตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับกำลังกำลังขี่รถไปส่งให้ลูกค้าที่เอ่อ หมู่บ้านลานทองนะครับผม แต่ใน เอ่อ หน้าจอโทรศัพท์นี้ผมเลิกงานแล้วนะครับผมเมื่อยนะครับเพราะว่า วิ่งตั้งแต่เช้าแล้วเผอิญฝนตกปล่อยๆตอนเย็นนะครับก็ทำให้เปียกแฉะอับชื้นกันนิดหน่อยนะครับรองเท้าชื้น กางเกงชื้นนะครับแต่ไม่ได้เปียกยันกางเกงในนะครับเปียกแค่ กางเกงเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เปิดงานดูเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับ ก็ อยากรู้ครับว่ามีร้านไหนในช่วงเวลานี้บ้างนะครับ สองทุ่มสี่สิบแปดนะครับก็ เปิดดูร้านโน้นร้านนี้ไปเรื่อยๆนะครับดูว่าครับว่าปริมาณงานในช่วงเวลา ประมาณเกือบๆสามทุ่มนะครับจะมีร้านไหนเอ่อ มีงานบ้างนะครับเดี๋ยว ผมจะเก็บไปเป็นข้อมูลในการวิ่งงาน ในวันต่อๆไปนะครับก็วิเคราะห์นะครับอาจจะไม่เหมือนกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ แล้วแต่การใช้ วิจารณญาณในการวิเคราะห์งานของแต่ละคนนะครับบางคนนะครับก็ยอด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทเขาก็อาจจะได้ก่อนสัก หกโมงทุ่มเขาก็อาจจะได้แล้วนะครับวิ่งเก่งๆวิ่งในเมืองแป๊บเดียวนะครับพันหนึ่งนี่ ถ้าเป็นในเมืองที่โซนที่งานเยอะๆแล้วก็ ช่วงเวลาบวกอิน incentive นี่ก็ โอ้พันหนึ่งนี่ห้าหกโมงก็ได้แล้วนะครับถ้าออกเช้าๆอยู่ในเมืองนะครับ ขอย้ำนะครับว่าในเมืองอันนี้ ผมวิ่งเป็นงานโซนชานเมืองนะครับ แถวๆจังหวัดนนทบุรีนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ที่ เอ่อแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็ ปากเกร็ดติวานนท์นะครับ แล้วก็มีถนนงามวงวานบ้างนะครับ บางทีนะครับก็ แถวเรวดีบ้างแถวแถวแยกแครายบ้างนะครับ ก็ คุมโซนอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าหลุดไปก็อย่างเมื่อเช้านี้ก็แค่ ถนนสงประภานะครับ ก็พอมีงานอยู่นะครับ โอ้ ร้านใส่นมสามัคคีนะครับ ยอดสามร้อยสามสิบสี่บาท อันนี้ <laughs> เป็นผมก็ไม่รับนะครับ แล้วแต่ จะคิดนะครับผม อันนี้เราไม่พลาดพิงกันนะ ยำแซ่บอินเตอร์ไม่เคยรับนะครับ ไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นยังไงนะ ผ่านไปแล้วนะครับผม อันนี้นะครับในคลิปนะครับ ข้างหลังนะครับ มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กล้องอ่าค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่า คือมืดเลยครับ เอางี้ดีกว่า เหมือนเหมือนปิดกล้องถ่ายเลยครับ <laughs> มืดจริงๆครับ บ้านลูกค้าก็มืดด้วยนะครับ มืดไม่กลัวครับ กลัว ไม่จบงานนะครับ <laughs> มาดูที่ออเดอร์มาครับ ส้มตำกลางซอยนะครับ ซอยสามัคคียี่สิบห้านี่ยังไม่เคยไปรับเหมือนกันนะ อันเนมรถที่ไหนเนี่ย ร้านเสริมสวย อ๋อ มีคนรับไปแล้วครับ ไม่น่านาน อ๋อ ร้านเดอะบังกะเพราแซ่บถนนสามัคคีนะครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับ ที่ผมอยู่นะครับ ก็ ร้านนี้ก็โอเคนะครับผม บอกเลยครับ โอเคมาก ตอนนี้สองทุ่มห้าสิบนะครับ ร้านเดอะบังไปแล้วครับหนึ่งรอบครับ ไปแล้วนะครับผม โอเคครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมและทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ถ้ามีเวลาผมก็จะรีบมาตอบคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็วิ่งงานตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ายันเกือบ ห้าทุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็ ต้องรีบหาเงินนะครับ เงินทองหายากมากๆนะครับ ช่วงนี้ครับ กว่าจะได้งานแต่ละงานแต่ละเงินแต่ละบาทนะครับ โอ้โห โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ